สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเป็นยังไงเนาะเมื่อคืนนี้ ผลงานของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ ก็บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง พ่อใจดีก็บอกแล้วว่าอยู่ กับแต่ละสำนักพี่น้องอยู่กับโชคกับดวงกับวาสนาพี่น้อง นะครับเคยติดตามอาจารย์ใดนะครับ เคยมักเคยศรัทธานะครับอาจารย์ใด พี่น้องให้พี่น้องติดตามกันหลายๆพี่น้องนะครับเนาะ ผู้ที่เพิ่นบ่เข้าผู้ที่เพิ่นหลุดก็อย่าประมาทประมาทบ่ได้พี่น้อง นะครับ สำนักได้เข้าแล้วก็ประมาทบ่ได้คือกันพี่น้องมีเข้ามีหลุดได้เบิดพี่น้อง พี่น้องครับพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางบ่ต้องรอบ่ให้รอช้าพี่น้อง พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเลย นะครับ แนวทาง นะครับ ลาวพัฒนาของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องบ่ให้รอเลยพี่น้องไม่ต้องรอนะครับบ่ต้องรอเลยนะครับ พ่อใจดีสิพาไปเลยพี่น้องนะครับไปพบ กันเลยพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปเบิ่งปูทองเลยพี่น้องสุดยอด นะครับปูทองกำลังฮอตกำลังฮิตกันเหลือเกินพี่น้องเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งย้อนหลังของเพื่อนพร้อมเป็นจังไดของงวดที่ผ่านมาเนาะใส่วันที่ก่อนวันที่10เด้อ โอ้กดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ปูทองหลายๆเลยเด้อพี่น้อง ครับจะเป็นเพิ่นเก่งหลาย วันที่10นะครับเก่งหลายพี่น้อง บ่ธรรมดา วันที่10นะครับ เก่งคักเก่งแน่พี่น้องปูทอง กำลังฮอตกำลังฮิตเลยพี่น้องช่วงนี้ผู้ใดก็ติดตามปูทองกันบ่แม่นน้อยๆก็แล้วกันล่ะ นะครับพี่น้องเนาะนะครับ2568นะครับปูทองเนาะผู้ใดอยากเห็นก็เข้ามาในช่อง YouTube เด้อ นะครับเข้ามาทางช่องพ่อใจดีได้เห็นเพิ่นแท้ นะครับแนวทางของเพิ่นเนาะ ลาวพัฒนาชุดเต็ม ลาว พัฒนาเห็นบ่คันแนวทางเพิ่นเข้าเพิ่นเฮ็ดให้แต่เฮ็ดไว้รอรับเลยพี่น้องนะครับ พี่น้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยพี่น้องขอกำลังใจหลายๆนะพี่น้องให้เพิ่นหลายๆนะสำหรับผู้ติดตาม ของปูทองเนาะลาวพัฒนาชุดเต็ม นะครับของปูทองโอ้เพิ่นสุดยอดแตกพี่น้องเมื่อคืนนี้นะครับตัวลูดก็แตกจับคู่ก็แตก นะครับอย่างไรก็ฝากให้กำลังใจปูทองเนี่ยก็แล้วกันพี่น้องนะครับแนวทางเพิ่นบ่หลุดพี่น้องเข้ามาตลอดนะครับเนาะ นะครับสุดยอดสุดยอดพี่น้องบอกว่าสุดยอดเลยล่ะกำลังฮอตกำลังฮิตกันอีหลีพี่น้องสำหรับปูทอง นะครับ พี่น้องบ่เชื่อก็ถ้าเบิ่งยอดเขาสิกดไลค์กดแชร์ปูทองมื้อนี้ พี่น้องล้นหลามกันแน่นอนนะครับ วิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง น่าสิกดให้ปู่ทองหลายกันแน่นอนพี่น้องมื้อแลงนี่ถ้าเบิ่งบ่เชื่อผมนะครับผู้ที่เพิ่นศรัทธาในตัวปู่ทองเนาะ วิ่งบนล่าง นะครับ ของปู่ทอง นะครับ0ของปู่ทองแม่นไหมพี่น้อง ประธานโทษ4 4กับ9เนาะ4กับ9เด้อนี่คือแนวทางของเพิ่น พี่น้อง4กับ9นะครับ พี่น้องก็มาเบิ่งนะครับว่าแนวทางของเพิ่น สิเข้าหรือสิหลุดพี่น้องนะครับพี่น้องมาเบิ่ง พี่น้องกดไลค์ให้เพิ่นบ่ต่ำจะ หลายพันกันแล้วกะมื้อแลงนี่พี่น้องเพราะว่า เขามากันคักพี่น้องผู้ใดติดตามปู่ทองคงสิรู้ดีอ่ะพี่น้องนะครับเนาะ คงจะรู้ดีกันนะครับ มั่นใจไว้ใจ กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นพี่น้อง ครับให้กำลังใจเพิ่น นะครับ มีเท่านั้นแหละพี่น้องนะครับ บอกได้เลย ของเพิ่นนี่สุดยอดพี่น้อง แนวทางของเพิ่น นะครับเนาะ บอกได้เลย พี่น้องเสือบ่เสือ ก็บ่เป็นหยัง นะครับบ่เป็นหยังพี่น้องอยู่กับพี่กับน้องเท่านั้น ที่สิพิจารณา อยู่กับพี่กับน้องนะครับ นี่คือแนวทางของเพิ่นเด้อ นะครับก่อนสิไปจับคู่ก็ต้องไปเบิ่งย้อนหลังของเพิ่นคือกัน นะครับ ของเจ๊อ้อยก็มาดี พี่น้องปูสอนก็มาดีเริ่มพากันเข้ามา หลุด4เข้า3พี่น้อง นะครับ หลุด4เข้า3นะครับ นี่คือปู่ทองพี่น้องกำลังฮอตกำลังฮิตพี่น้องให้ติดตามกันหลายๆพี่น้อง นะครับให้ติดตามกันหลายๆพี่น้องเพิ่นดีใจหลาย นะครับแย่งกดไลค์กดแชร์หลายเลยเพิ่นยังคือสิมีความสุขพี่น้องนะครับ อ่ะมาเบิ่งชุดเต็มนะครับ ชุดเต็ม นะครับ ของปู่ นะครับ4 0บ่ต้องรอเลยปู่ว่า4 1 4 2 4 8พี่น้อง นี่คือแนวทางของ ปู่ทองเด้อ นะครับ พี่น้อง ก่อนสิไปจับชุดที่สองพี่น้อง ก่อนจะไปจับชุดที่สอง มาดู ย้อนหลังกันก่อน นี่ย้อนหลังของปู่ทองพี่น้องนะครับนี่ย้อนหลังของปู่ทองเด้อ วันที่8กันยาวันจันทร์คือเมื่อวานนี่พี่น้องนะครับลาวพัฒนาชุดเต็มปู่ทองวิ่งบนล่าง6กับ7พี่น้อง จับคู่60 62 63 64 72 73 74 75เข้ามาที่37พี่น้อง เป็นจังได สุดยอดบ่พี่น้อง คันสุดยอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องได้ติดตามเพิ่นได้หลายให้กำลังใจเพิ่นเพิ่นจะได้เห็นนำว่า สมาชิก FC กดให้เพิ่นบ่แม่นธรรมดานะครับยังไงก็ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้อง มาดูชุดที่2ของปู่ทองนะครับ ชุดที่2ของปู่ทองพี่น้องเพิ่นจับคู่ให้ตัวใดพี่น้องนะครับจับคู่ชุดที่2ของปู่ทอง นะครับ9 1 9 0 9 2 9 7นี่คือแนวทางของปู่ ทองพี่น้องนะครับชอบ หรือว่าชอบอยู่กับพี่กับน้องจะตัดสินใจเอง นะครับพอจะดีกะ เอามาเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาได้พี่น้องเด้อนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อแนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกสำนักนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ จังใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องนะ ครับให้กำลังใจ ปูน้ำกันแล้วกันนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูทองน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับ กดให้ทุกสำนักเลยก็ได้สำหรับแนวทางของ ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะ ฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกัน เคยเข้ามีหลุดก็มีบ่เคยเข้า อาจสิเข้าก็ได้พี่น้องอย่าเผลอนะครับให้ความไว้วางใจนำกันแล้วกันเชื่อถือนำกันแล้วกันพี่น้องอย่าประมาทพี่น้อง เอาพี่น้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวย สุผู้สุคนพี่น้องนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ